สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ Free Fire Max นะครับผมเขาบอกว่า Free Fire Max นะครับ มันยิงหัวง่ายจริงไหมครับอ้อบอกจริงครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น โซนนะครับผมโซนฟรีสไตล์นะครับผม ผมก็จะชื่อ โชคู2345นะครับผม ก็อยู่ rank Plat 1นะครับ เมื่อเช้า Plat 2แต่ผมเล่นไปก็เหลือ Plat 1แล้ว rank ลดครับ ก็นี่ครับตัวผมก็น่าจะเป็น ฮายาโตะนะครับผม ตัวผมเป็นฮายาโตะนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นโซนฟรีสไตล์นะครับผม นี่ครับ ไป แล้วก็ไปเริ่มกันเลย ไปเริ่มกันเลยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับผม Get ready แล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง DJ Jack ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม กดแชร์กด Subscribe ครับผมด้วย ผมก็เพิ่งจะเปิด ผมก็เพิ่ง จะเล่น Free Fire นะครับผม Free Fire Max เนี่ยครับ วันนี้ผมก็จะมา ยิงหัวนะครับผม นี่ถ้าใครอยากยิงหัวง่ายก็ลอง ทุกคนก็ลอง ปรับเลยนะครับผม ไหนวะ แป๊บนึงนะครับผม นี่ครับปรับอย่างนี้เลยนะครับ การควบคุมก็อย่างนี้นะครับผมอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่ครับแล้วก็ นี่ครับ นี่ก็นี่ครับวันนี้ผมก็จะมา เล่นสวีตายนะผม ยิงไม่ตัวอยู่นะครับผม ถ้าเราเล่นเก่งๆไหมถ้าเรากระโดดยิง แล้วเราโฉบไปใกล้ๆมันอาจจะยิงหัวก็ได้ครับ ผมเคยลองแล้ว นี่ผมก็จะมาเล่น Free Fire นี่นะผม ฉันก็ไม่ใช่นางเอกก็ปฏิเสธจะเรื่องความรักเสียดาย ฉันเป็นเธออย่างนั้นนะ อันนี้ก็เล่น Free Fire Max นะครับผม Max เท่าไร นี่นะผมก็จะเล่น Free Fire Max นะครับผมแล้วก็ เอาขาตั้งประกอบนี่เอานี่ทิ้ง เก็บเสียงเอานี่ทิ้ง พอสแม่โทรมา ก็แม่น้องผมโทรมา แม่น้องผมโทรมานะครับผม ก็น้องผมชื่อพอสนะครับผม อาจจะเล่นนิดหน่อย โคตรกระตุกเลย เอ้ย กดออกทำไมเนี่ยจะเปิดกดโกโน่ แตกยังไม่ยิงใครเลย กดโกโน่ ลืมไปว่าโคโน่โดน nerf นี่นะ ก็วันนี้นะ
วะ
ก็สวัสดีครับผม ก็ แหลกนะครับผมทำไมมันแหลกงี้นะผม ไม่รู้เป็นมานานยัง โคตรแหลกเลยไฟผมมาใหม่นะเดี๋ยวผมไปเอายาก่อน อ๋อแม่โทรมา
รู้แล้ว เหี้ย อะไร
ก็ น้องผมนิสัยเป็นอย่างนี้ครับ ชอบด่าครับ
ทำไมพรุ่งนี้ปิดเทอมเหรอ
ก็ ก็สวัสดีครับผม อ้าว ก็เน็ตก็จะแหลกๆหน่อยนะครับผม ทำไมเล่นไก่ยังวะ เล่นไก่ยังที่ไม่ถ่ายคลิปนะครับผม ที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม เล่นโคตรเก่งเลยยิงหัวปามปามปาม เฮ้ย102เนี่ย ที่จริงก็น่าจะตายนี่ โคตรแหลกเลยครับ เฮ้ย เปิดโคโน่จะไปกดนั่ง เฮ้ย ครับผมก็เล่นไก่อย่างนี้มาตลอดเลยครับผม ผมก็ เป็นสายอัดตัวบางครั้งก็อัดหัวนะครับ ผมก็เป็นไฮไลท์อย่างนี้ครับ ฉันเป็นผู้ชายเธอ ความรัก เธอ เราต้องระแวงไว้ก่อนนะผม เฮ้ย ทำไม ตอนเล่นโคตรเก่ง ทำไมตอนไม่ถ่ายคลิปโคตรเก่งเลยวะ คืออย่าสั่นครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นนี่นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนขึ้นหลังคากันนะครับผม เอาหลังคาใหญ่ไว้ที่หลังก่อนเพราะตีมันบวกเยอะนะผม เฮ้ย อันนี้ก็ขึ้นอย่างนี้นะครับผมแล้วอย่างนี้นะครับผมวิธีการขึ้น วิธีการขึ้นก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ สามารถซุ่มยิงได้ถ้าใครมีไอวอลยิ่งดีเลยนะครับผม ยิ่งมีไอวอลยิ่งดี กันนะครับผม ผม หัวแตกนะครับผมอันนี้ เห็นไหมครับใส่ไฮไลท์อัดตัวนะครับบางครั้งก็อาจจะโดนหัวนะครับ ผมก็เก่งๆเลยนะครับผม ฝาก FBI นะครับมาจับน้องผมด้วย น้องผม เหี้ยอะไรแต่กูไม่เดินไปเป็นเพื่อนเลยนะ
โอเค
วันนี้ผมว่า คำหยาบนะครับผมไอ้น้องผมกวนตีน แตกครับ โมครับโมโม อย่าผมไม่เคยเล่นโปรเลยคราวนั้นเมื่อเช้าผมเล่นเจอโปรนะพอด
เออ
สับสโคบที่ยิงหัวหมดแม็กอะบอกเลย
ก็แบบ FBI สู้ไม่ได้หรอกนะ
เอ้ย เป็นไงครับ แตกไฮไลท์อัดตัวเปิดโคโน่ปั๊มยา เป็นไง เฮ้ย เฮ้ยใครยิงวะ อ๋อมิตี้บนหลังคามันขึ้นไป เป้งเป้งเป้งแตก มันมีตี้บนหลังคานะครับผม แล้วก็พยายามย่อเขา แต่เขาไม่ย่อให้ เฮ้ยยิงหัวยิงเท่ โคตรฟิวเลย เมื่อวานเขาก็แจกตัวละครนะครับ24 ชั่วโมง อย่างเงี้ยผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง การแจ้งเตือนและการแจ้งเตือนใหม่ๆของไปนะครับผม ก็คอมเมนต์ได้นะครับจะให้ผมเล่นเกมอะไรผมมีทั้งเกม PUBG ROV Roblox แล้วก็ Free Fire นะครับผม เฮ้ย เฮ้ย กดปืนไม่ได้ เกมดีมีราคานะครับ ต้องเกม Free Fire เฮ้ย โปรปะเนี่ยทำไมวิ่งโคตรเร็วเลย โอ้กลายเป็น ซุปเปอร์คาร์ มัน ปุ๊บ ชิ้นนะครับผม หมาที่บ้าน โอ้ย เอาอะไรตอนนี้ ก็ ฝากจบวิดีโอกันแค่นี้นะครับผม ก็ฝาก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ แค่นี้นะครับผม บาย